น้อมนำสายตาท่านผู้มีเกียรติมาดูความ สมัครสมานสามัคคีของคณะแม่บ้าน บ้านบุญยืน หมู่ที่
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่าตำบลเจดีย์คำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันนี้เป็นวัน ที่ น้องพี่ บ้านบุญยืนนะครับตั้งใจมา วันนี้มาวันอะไรอย่างกันนี่
มาเลี้ยง มาเลี้ยงเจ้าตี
มาเลี้ยงเจ้าตี
เจ้าพ่อนาคราชเจ้า
โอ้นอ จะได้ครับจะได้นี่มีผลงานดีเด่นตั้งอกตั้งใจมานี่โดยความศรัทธาประเพณีอันดีงามหรือว่าบุญบารมี
อย่างเจ้า
อ๋อหล่อมาอยู่นี่เมื่อนอ
เจ้าหลอมอยู่ตีเดียวกันเลยเจ้า
อ๋อศรัทธา มี มีจริงเนาะ
มีจริงเจ้า
ทุกคนที่มาจะไปกรุงเทพกรุงไทยบอกว่าไปเป็นตำรวจทหารมาบนนี่ก็ดังใจเนาะ
เจ้า
นั่น เออนี่นะครับ มาพอดูนะฮะ ความเชื่อและศรัทธาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ เจ้าพ่อนาคราช ทุกหมู่บ้านทุกคนมีความหวัง มีความรักและศรัทธา แม่ครัวสวยนะครับ อาหารอร่อยผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จครับเหงื่อเริ่มไหลแล้วนะครับเหงื่อเริ่มไหลแล้ว ปาดเถอะวันนี้คนงามมาค่อนกันเนาะ อันอันนี้ต้มอะไรอย่างนี้ เออแม่ครัวใหญ่น่ะนี่ ต้มผักเก็ม ทำจากอันอย่างปลาล่ำนี่ครับนี่ ส่วนประกอบ หมู หมูเจ็ดสิบกิโล อ่าหมูเจ็ดชะ เห็ดหอม อ่ากินกินล้ำขึ้นมาเตะหูดังบ่หน่อยกักละ ปาดทดทด
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะเชิญค่ะเนี่ยอย่างครับเนี่ย ทอดปลาปลาก็จากบ่อเองเนาะบ่ได้ซื้อได้หา เออมาล่ะ เอาล่ะ พยากินปลาทอดเจิญนะครับเนอ มานะครับ ปลาตัววันนี้สมัครสมานสามัคคีหอมนี่เอาไปยังอย่างครับเนี่ย
ใส่ยำมะม่วงเจ้า
ยำมะม่วง ปลา อันนี้ปลาจากซาเฮาเนาะ คือพะโล บ้านบุญยืนนะครับอุดมสมบูรณ์พร้อมพรั่ง พักนี้บ่ได้ซื้อได้หาเนาะเอาหมูเฮาเอามาบริจาคนาน ปลอดสารตัว อ่า บ่านวย บ่านวยกักแกบะแกเนี่ยครับลูกหลานห้องอีป้อแล้วอายุจะหมอกหื้อแล้วนะ <laughs> เออนะครับมาละ มะม่วงก็บ่ได้ซื้อหาเนาะ ครับหมูเฮาปลูกเองเอามาเองจากบ้านนะครับ ที่คนนั่งอยู่นี่ตึงมดนี่เป็นโสดเนอะนะครับไผได้พอได้ก้อย นะครับคนงามมาค่อนกัน ครับขอได้รับความขอบคุณเนอะ อ่าโกดังเก็บของนะครับ นี่คณะแม่บ้าน ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ซอยมะม่วงตอนนี้สบายใจแหละมันเย็นเนาะ มันเย็นครับโอ้อยู่ไหนก็ช่วยกันได้หมดนะครับมันสมองสองมือ เข้า อันนั้นอันอย่างแน่ๆ อ๋ออันนี้ต้มถั่วเหลืองเนาะ ถือว่าเป็นอาหารว่างเนาะ เออกินแล้วแข็งแรงสมบูรณ์นะครับถั่วเหลือง ตอดโทรวันนี้ม่วนเนอ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบ้านบุญยืนนะครับ วันนี้เราจะสนุกสนาน หลังจากบนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อนาคราชเสร็จแล้วนะครับผม เสียงทายจากธูป ขณะนี้ธูปได้กิน ไฟ เกือบจะหมดแล้วนะครับตามความเชื่อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสิ่งที่ดีที่งาม มาพร้อม ดังที่ท่านได้เห็น ครับพ่ออุ้ยแม่เฒ่าสนุกสนาน รอเวลาอันเป็นมงคล ครับประเดี๋ยวก็คงจะได้ ร่วมจิตร่วมใจรับประทานอาหาร เป็นความเชื่อของหมู่บ้านผมนะครับ ผลการเสี่ยงทายธูปหมดดอก ขออำนาจ เจ้าพ่อนาคราช เทพธิดา การเสี่ยงทายเป็นที่
เคาะลบเจริญพรครับ
น่าประทับใจ แสดงว่าบ้านบุญยืน นับแต่นี้ไปจะมีโชค มีชัย พ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่พ่ออุ้ยแม่เฒ่า มีความยินดีปรีดา จากการเสี่ยงทาย
อันเจ้าพ่อรองก็ได้พาสังฆา
อ๋อ
บริวาร
ดีละ
ว่าด้วยตัวแห่งผู้ข้าน้อยทั้งหลายอันเป็นเจ้าเจ้ามามีสังหัตถาอาศัยในฐานะ ก็จึงได้มาภาวะนั้นส่งถึงนาคาทั้งหลาย แก่ตัวโตพ่อรองอย่าง คากาลวันนี้ยังติดกันทั้งหลายก็อยู่กำลัง สัน กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตาท่านทั้งหลายก็ถือที่เป็นศูนย์ตัวแห่งข้าพเจ้าก็ขอเอามาเลี้ยงมาดูกับหมู่ที่คนได้มาในที่คากาลวันนี้ยังมีเพื่อเขามีพละกำลังและเฮือสิ่งของเราที่อันเป็นได้สร้างเป็นของและเป็นสิริมงคลที่ขอเจ้าพ่อและพ่อโดยพ่อบริวารอำนาจอนุญาตสมหวังกับข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้เอามาพบมากินมาเลี้ยงมาดูปูเสือกันเพื่อจะได้มีสุขภาพแข็งแรงอุดมสมบูรณ์โดยกายโดย
ขอ อาหาร
วาจาและโดยใจและ
หลังจาก
ขอให้หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะสัญญาใจทั้งหลายอันสิ่งอันเป็นมงคลนี้เพื่อให้ลูกหลานได้พบได้กินในที่ค้ากาละวันนี้ยังขอเจ้าพ่อและพ่อพ่อูบริวารอนุญาตสมหวังหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด
เจ้าพ่อ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เสวย ไข่เนื้อ ก็ขอลูกหลานคือบ้านบุญยืน นำไปเลี้ยงด และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตัง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม
ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับทางรายการบ่านวย กักโดยครับผม
ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิกาลนิยมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจัสโกอุตุจัสสุมุตุจัสสุวโจ
ขอบคุณครับผม ขอขอทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม
จัสสมุตุอานาติมานีสันตุสโกจัสุปาโรจะอาปกิจโจจะสัลลาหุกาวุติสันตินตาลิโยจันดิปโกจะอาปะปะโพกุเลสุอานะนุกิโตนะจะพุทธังสมาจาเลกินจิเยนะพินยูปะเลอุปวะไตยุงสุขีโนวะเขมิโน
ขอบคุณครับ
หนตุสเปสตาภวันตุสุ
ขอบคุณครับ